ถูกจริงๆ รีบเข้ามาดูล่ะ เดี๋ยวไม่ทันเขา ตารางวาละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้โอจะพามาชมที่ดินอีกสักห้าแปลง บอกเลยนะว่าช้าไม่ได้นะ มีเพียงแค่ห้าแปลงเท่านั้นที่โอนำเสนอนะห้าแปลง ช้าไม่ได้ต้องรีบ เพราะว่าวิวสวยทำเลดีเดินทางสะดวกสบายนะคะ มองเห็นวิวเขาและที่สำคัญอากาศดีมากสำคัญกว่านั้นคือราคาถูกตารางวาและเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แปลงไม่ใหญ่แปลงเล็กๆนะคะ เอาใจหลายท่านที่ไม่อยากดูแลที่ดินเนื้อที่เยอะๆนะคะ วันนี้นะคะโอจะพาชมคือที่ดินที่อยู่ตรงนี้นะคะ แปลงที่โอเดินอยู่ตรงนี้เป็นแปลงใหญ่นะคะ ซึ่งสองแปลงนี้มีลูกค้าจองไปแล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลศรีนาวาอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกค่ะ แปลงนี้นะคะห่างจากวัดสบกเขียวเนี่ยเพียงแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เดินทางสะดวกมาก ใกล้ตลาด ใกล้ ซี เจ Supermarket นะคะ ซึ่งมีของกินทั้งหมดเลยตรงนั้น ใกล้ตลาดนะคะ ใกล้สถานีอนามัยตรงนี้นะคะ ห่างจากตัวเมืองนครนายกประมาณ แปด กิโลเมตรก็ถึงตรงนี้เลยนะคะ ที่ดินทั้ง ห้า แปลงที่โอจะพาไปชมนะคะ มีเนื้อที่แต่ละแปลงคือ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ตารางวานะคะ ราคาก็คือเท่ากันหมดเลย ตารางวาละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะคะ นี่อยู่ตรงนี้แล้ว ต่ำจากถนนนะคะ น่าจะอยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ เซนได้ ถมดินนิดเล็กน้อยเองนะคะ ก็สามารถมาสร้างสิ่งปลูกสร้างอาศัยได้เลยนะคะ จองวันนี้นะคะ วางเงินเพียงแค่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองก็เป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ได้เลยนี่อ่ะ นี่เลยค่ะ แต่ละแปลงนะคะ หน้ากว้างก็ไม่เท่ากันแตกต่างกันไปนะคะ มีตั้งแต่อ่าสิบเจ็ดถึงยี่สิบกว่าเมตรนั่นเองนี่บรรยากาศที่ดินอยู่ตรงนี้เลย เอาอย่างนี้เดี๋ยวพาไปดูดีกว่ามาไปดูกัน ลักษณะของที่ดินเป็นยังไง แล้วก็รวมถึงบรรยากาศรอบๆตรงนี้ด้วยนะคะ ไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดิน ทั้งหมดที่ยังเหลือและขายไปแล้วเนาะให้ชมรวมไปเลยนะคะ อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะหา เดี๋ยวจะพาชมแปลงที่ยังเหลือแบบชัดๆนะ มีแนะนำอยู่ห้าแปลง ราคาไม่แพงมากรีบจองกัน อ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นถนนสาธารณะที่เข้าออกในชุมชนนะ ที่ดินแปลงของเราก็คือเหมือนหลุดออกจากเพื่อนบ้านมานิดหนึ่งนะคะ สำคัญมากๆเวลาซื้อที่ดินนะ จะต้องมีน้ำไฟ นี่ไฟฟ้าเข้าถึงแล้วนะคะ เห็นไหม สายไฟอยู่นี่ อ่า แล้วก็ประปานะคะ ประปาแถวนี้ก็จะเป็นประปาหมู่บ้าน ถนนหนทางก็จะเป็นถนนหินคลุกบ้างนะคะ แล้วก็ลูกรังบ้างนะคะ อันนี้คือหินคลุกเนาะ ส่วนของเราเนี่ยจะเป็น อ่าลูกรังละเนี่ยเลยไปนิดนึง เห็นไหมแปลงที่เราจะขายคืออยู่ตรงนี้นะคะอ่ะเมื่อกี้เราพาชมไฟและนี่คือน้ำน้ำประปาหมู่บ้านอยู่ตรงนี้แล้วนะคะท่านใดซื้อที่ดินไม่ต้องกลัวน้ำก็เราต่อไปอีกนิดเดียวเองนะคะ นี่แปลงนี้นะคะเนื้อที่ทั้งหมดประมาณเกือบเกือบสี่ไร่ นี่มีลูกค้าจองไปแล้วนะคะเป็นสองแปลงแบ่งนะคะแปลงหนึ่งเกือบหนึ่งไร่กว่าหนึ่งไร่กว่าเนาะแปลงที่ยังเหลืออีกหกแปลงคือเดี๋ยวพาดูตรงนี้นะคะนี่คือถนนสาธารณะด้านหน้าถนนนี้กว้างหกเมตรนะคะไฟฟ้าพร้อมประปาพร้อมสิ่งสำคัญคือใครอยู่นครนายกจะต้องมีวิวภูเขาธรรมชาตินี้ ชัดๆแบบเต็มตาเลยนะเห็นไหม อ่า นี่เลยค่ะ ด้านหน้าของที่ดินแปลงที่เราขายนะคะก็จะเป็นวิวทุ่งนาแต่ณวันนี้นะคะบางแปลงบางล็อกก็คือเพิ่งเกี่ยวไปบางล็อกก็มีการวางข้าวปล่อยน้ำเข้านาไปแล้วนะคะ อ่ะแต่ทั้งหมดคือโดยรวมเราอยู่กลางธรรมชาติเลยนะท่ามกลางธรรมชาติฟังเสียงลมเสียงนกเสียงกา นะคะ บอกตรงๆว่าอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวโอเองเดินรีวิวอยู่เนี่ยไม่ได้รู้สึกเหนื่อยเลยนะโอเดินอยู่บนที่ดินตรงนี้สิบไร่นะคะเจ้าของแบ่งขายแปลงเล็กแปลงน้อยนะคะบางส่วนก็ เป็นบ่อน้ำเก็บไว้นะคะเดี๋ยวพาทุกท่านชม ทุกมุมเลยบนที่ดินแปลงนี้นะเริ่มจากแปลงนี้เลยโอจะเรียกว่าแปลงที่หนึ่งละกันเนาะเอาที่เหลือไอ้ที่ขายไปแล้วไม่ต้องนับแล้วนะคะนี่ อ่ะแพลนให้ชมอีกรอบหนึ่ง คืออันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะถ้าเราซื้อแล้วเราถมก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนี่เลยค่ะนี่มีลูกค้าจองไปแล้วเป็นสองแปลงใหญ่นะคะ อ่ะ ที่ดินที่เรายังเหลือคือนับจากตรงนี้เลยเป็นแปลงที่หนึ่ง นี่เลยค่ะเห็นไหม นับจากตรงนี้นะคะถอยไปด้านหลังนู่น ด้านหลังกอไผ่นี่นะคะมีเดี๋ยวพาไปชมตอนนี้ให้ชมด้านหน้าก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาวนจากด้านหลังเลย แปลงนี้เป็นแปลงที่หนึ่งเนี่ย เป็นแปลงที่น่าซื้อมากน่าจับต้องจับจองคือซื้อได้เลยกลางอากาศเลยไม่ต้องมาดูก็ได้นะคะเพราะอะไรรู้ไหมซื้อไว้เหอะยังไงคุณก็ไม่ผิดหวังหรอกเพราะว่าแปลงนี้มีการถมดินไว้บ้างแล้วส่วนหนึ่งด้วยนะอาจจะถมดินเพิ่มแค่เล็กน้อยแตกต่างจากแปลงอื่นแปลงอื่นเนี่ยอาจจะถมดิน มากกว่าแปลงนี้นะคะแต่ทั้งหมดก็คืออยู่ในบรรยากาศเดียวกันธรรมชาติอยู่กลางธรรมชาติเหมือนกันนะคะมีถนนสาธารณะผ่านทุกแปลงนะคะแต่ละแปลงเนี่ยหน้ากว้างติดถนน ยี่สิบถึงยี่สิบสอง เมตรทุกแปลงนะคะเนื้อที่หนึ่งงานกับห้าสิบสามตารางวานะคะถ้าจะเรียกง่ายๆก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบสามตารางวานั่นเองจะมีอยู่แปลงหนึ่งแปลงสุดท้ายนะคะแปลงที่ห้าเนี่ยเนื้อที่หนึ่งงานกับห้าสิบหกตารางวานะคะแล้วก็มีแปลงที่หกเดี๋ยวจะพาไปดูเนื้อที่สามงานกับหกสิบเก้าตารางวาราคาทั้งหมดนะคะคูณด้วยตารางวาเลยตารางวาละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ฟรีค่าโอนฟรีภาษีทุกอย่างฟรีหมดใจเพียงเท่านี้นะคะท่านก็จะได้รับที่ดินราคาถูกๆแบบนี้ไปเลยนี่ ไม่มีอีกแล้วนะ ถ้าเราจะมานั่งคูณเนี่ยจะตกแค่ไร่ละ เจ็ดแสน บาทเอง ไร่ละ เจ็ดแสน บาทนะ แล้วเรามาได้แปลงเล็กแบบนี้ลงทุนไม่เยอะนะคะ และไม่ต้องดูแลเยอะถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะ ถนนสาธารณะส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นถนนสาธารณะที่อ่าลูกรังละกัน แต่ก็ถนนกว้าง หก เมตรนะคะ มีเสาปักอยู่ตรงนี้เห็นไหม จากตรงนี้เข้ามาอีก สาม เมตรนี่ ไฟฟ้าประปาก็อยู่ใกล้แล้วนะคะ ไม่ต้องห่วง เรามีน้ำใช้ มีไฟใช้นะคะ และสิ่งสำคัญกว่านั้นคือ เรามีน้ำใช้เป็นส่วนกลางนะคะ เป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่เลยอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ก่อนไปชมเดี๋ยวให้ชมด้านหน้าก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาวนด้านหลังแล้ว เราจะไม่กลับมาตรงนี้นะคะนี่อ่ะบรรยากาศด้านหน้าฝั่งตรงข้ามแปลงเล็กแปลงน้อยที่เหลืออีกหกแปลงเนี่ย จะมีวิวทุ่งนา ตอนนี้ชมวิวทะเลสาบไปก่อนนะ จริงๆไม่ใช่ทะเลสาบแล้วค่ะ จริงๆแล้วเป็นทุ่งนานี่แหละ ชาวนาเนี่ยเขาเพิ่งจะหว่านข้าวแล้วก็ปล่อยนามา เดี๋ยวอีกสักไม่กี่วันเขาก็จะปล่อยน้ำออกจากนา แล้วก็จะมีข้าวงอกขึ้นมา เราจะเห็นสภาพที่เป็นสีเขียวสวยงามนะคะ นี่ ที่ดินทั้งหมดนี้นะคะ ห่างจากวัดสบกเขียวเนี่ยสองกิโลเมตรก็ถึงตรงนี้เลย ใกล้ตลาดนะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ต ซี เจ อยู่ใกล้ๆกันประมาณสองกิโล ประมาณ สาม กิโลก็ถึงแล้วนะคะ ซึ่งหาของกินง่ายเดินทางสะดวกมีตลาดอยู่ใกล้ๆ อยากได้อะไรมีหมดนะคะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ จากตรงนี้ไปเขาใหญ่เนี่ยอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลเอง นี่เรามองเห็นเทือกเขาใหญ่เลยเห็นไหม นี่คือเทือกเขาใหญ่นะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัวเมืองนะคะ เพียงแค่ แปด กิโลเมตรเท่านั้นเอง หรือเราจะนับจากสี่แยกประชาเกษมก็อยู่ประมาณราวๆห้ากิโลนะคะ นี่บรรยากาศลักษณะของที่ดินทั้งหมดก็จะประมาณนี้เลยนะคะอ่ะที่ดินแปลงที่หนึ่งก็มีการถมบ้างแล้วบางส่วนเนาะใครมาจองก็คือโชคดีเลยละกัน ส่วนแปลงที่สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยอาจจะต้องถมเพิ่มเนาะนี่ เพราะว่าต่ำจากถนนอยู่น่าจะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนโดยประมาณนะคะ นี่อ่ะเอาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมจากด้านหลังจากบ่อน้ำที่ใช้ประโยชน์แบบฟรีๆเป็นสาธารณะให้ซื้อที่ดินแปลงเล็กแปลงน้อยแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะ หาไม่ได้แล้วไปไปชมกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ด้านหลังของที่ดินแปลงที่หนึ่งแล้วกันเนาะที่ยังเหลือโอเรียกว่าแปลงที่หนึ่งแปลงนี้เป็นแปลงที่น่าจับจองมากๆเลยนะ ไม่ดูก็สามารถจองกลางอากาศได้เลยนี่อ่ะอันนี้มาอยู่ด้านท้ายแล้วนะ นี่คือเสาเขตคร่าวๆนะ แต่ยังไงก็คือจะลงหมุดให้หลังจากที่ซื้อแล้วนะคะ ประเด็นสำคัญคือตรงนี้นี่เรามีบ่อน้ำใช้ประโยชน์ด้วยเห็นไหมบ่อน้ำนี้นะคะ เราสามารถใช้ประโยชน์ได้นะคะ ของเจ้าของซึ่งกว้างลึกมากมีน้ำตลอดทั้งปี บรรยากาศดีวิวสวยมากเลยนะ อยู่ด้านท้ายของที่ดินทุกแปลงที่เราแบ่งขายตารางวาละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มีบ่อน้ำเอาไว้เป็นสาธารณประโยชน์นะคะ ใช้ได้เลยนี่ อ่ะ ลักษณะที่ดินจากด้านหลังก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านชมนะคะ จากด้านหลังไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะวนกลับมาด้านหน้าให้ดูแล้วกันเนาะ อ่ะ ไหนๆก็เข้ามาตรงนี้เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาออกไป นี่เลย ตรงด้านหลังเนี้ยจะเป็นคันรอบอยู่แล้วนะคะ เราสามารถเดินได้นะคะ แต่ทั้งหมดนี้ยังไงก็ต้องถมเพิ่มนะคะ ถมเพิ่ม ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะคะ เนื้อที่ละ เนื้อที่ร้อยกว่าตารางวาเนี่ยค่าถมก็ไม่เท่าไหร่นะคะ นี่ ตอนนี้โอยังอยู่ในแปลงที่หนึ่งและสองแล้วกันเนาะ ตามผังที่โอขึ้นให้นะคะ แปลงทั้งหมดยังเหลืออยู่หกแปลง มีห้าแปลงที่โอแนะนำเพราะว่าแปลงไม่ใหญ่มาก ใครๆก็จับต้องได้นะคะ นี่เลย อ่ะ อันนี้ก็คืออยู่ระหว่างแปลงที่หนึ่งและสอง แปลงที่หนึ่งเนี่ยน่าจับจองมากๆเลยนะ นี่เลยค่ะ ทุกแปลงนะคะ มองเห็นวิวภูเขา เห็นไหม แล้วก็มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีแบบนี้ นี่ ใครไม่ซื้อตอนนี้นะคะ หรือว่าใครที่หลุดพลาดจากแปลงนี้ไปบอกเลยว่า คุณพลาดแหละ เพราะอะไรรู้ไหม ราคาแปลงเล็กๆแบบนี้ ราคาถูกๆแบบนี้นะ หายากมาก ยากจริงๆเลย นี่ อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงที่หกเลยละกัน แปลงที่หกเนี่ยเป็นแปลงที่มีเนื้อที่นะคะ สามงานกับหกสิบเก้าตารางวา ประมาณนะ ประมาณ ราคาก็คูณด้วย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ก็จะเป็นเงิน หกแสน กว่าบาทนะคะ ถมไว้แล้วบางส่วนอาจจะถมเพิ่มเล็กน้อยเท่านั้นเอง ซึ่งเราก็สามารถที่จะส่วนที่ถมแล้วว่าเราสร้างบ้าน ได้เลยนะ เป็นบ้านแบบ บ้านสวน บ้านพักอาศัย บ้านเหมือนมาพักผ่อนพักตากอากาศตรงนี้เหมาะมากๆ บรรยากาศเงียบสงบเลยนะ เงียบสงบจริงๆเลยตรงนี้ ล้อมรอบด้วย วิวภูเขา วิวทุ่งนา ทั้งหมดนี้คือธรรมชาติทั้งหมดเลยนี่อะ ตอนนี้โอเดินมานะ เหมือนเดินรอบบ่อเลยนี่เห็นไหม บ่อน้ำนี้คือใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะ อ่ะ แปลงที่เนื้อที่สามงานกว่าๆนี่คืออยู่ตรงนี้ มองเห็นไหมนี่ค่ะ ถมดินแล้ว เดี๋ยวจะไปอยู่ด้านหน้าของแปลงนี้ให้ชมอีกรอบหนึ่งไปกันค่ะ อ่ะ ตอนนี้นะคะโอก็เดินมาอยู่ ด้านหลังของแปลงที่เนื้อที่ สามงานกับหกสิบเก้าตารางวานี่เลยค่ะ เห็นไหมถมแล้วตรงนี้สร้างบ้านได้เลยนะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยเราค่อย มาถมหรือว่ามาเพิ่มเติมดินได้เลยนะคะ แปลงนี้ก็ติดบ่อเหมือนกัน ติดบ่อน้ำสามารถใช้ประโยชน์ได้นะคะ ตรงนี้ อ่ะ ตอนนี้นะคะโอมาอยู่ในส่วนหนึ่งของแปลงที่หกแล้วกันเนาะ แปลงที่หกเนื้อที่ สามร้อยหกสิบเก้า ตารางวานี่ ถมแล้วเห็นไหมสร้างบ้านได้ลงต้นไม้อะไรได้เลยนะคะ ตรงนี้ไฟฟ้าประปาเข้าถึงแล้ว เส้นทางนี้นะคะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่เราสามารถไปขึ้นถนนลาดยางตรงนี้ได้ ซึ่งห่างจากตรงนี้ก็น่าจะประมาณสองร้อยเมตรเท่านั้นเอง อ่ะอย่างที่บอกนะคะ เข้าได้ถึงสองทางก็เนี้ยแหละค่ะ เข้าทางนี้ก็ได้ เข้าทางนี้ออกตรงไปก็ไปออกคลองชลประทาน แล้วก็ไปโผล่ที่ถนนศรีนาวานะคะ อ่ะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของทุกแปลง อันนี้โออันนี้โอพาวนจากด้านหลังออกมาแล้วนะ นี่เลย จากที่ปักเสาปักหมุดไว้ตรงนี้นะ เราจะขยับเข้าไปอีกสามเมตรเพื่อให้ถนนกว้างขึ้น พูดง่ายๆถนนด้านหน้าทุกแปลงนะคะ จะกว้างหกเมตร ซึ่งเป็นถนนลูกรังตามธรรมชาติที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยนี่ บรรยากาศดีไหมดีมากเลยนะ ตรงนี้มองเห็นวิวภูเขาด้วย สังเกตนะ เสียงนกเสียงกาเราจะได้ยินแบบเสียงลมธรรมชาติ ใครที่มาสร้างบ้านอยู่ตรงนี้บอกเลยว่า จะได้แบบว่าอารมณ์ที่เหมือนเราได้มาพักผ่อนจริงๆเลยนะคะ หนีจากความวุ่นวาย หนีจากความแออัดมา มาอยู่ มาใช้ชีวิตแบบบ้านๆ อยู่กลางทุ่งนานะคะ ตรงนี้อีกสักประมาณเดือนหนึ่งจะเขียวแบบเหมือนเรามองแล้วเราจะสบายตามากนี่ พักผ่อนหย่อนใจที่นี่นะคะ มาฝากชีวิตด้วยเถอะ อ่ะ อากาศดีแบบนี้นะคะ อากาศบริสุทธิ์เงียบสงบไฟฟ้าประปาถึงแล้วไม่ได้กันดารมากเลยนะ ราคาเพียงแค่ตารางวาละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย บอกเลยว่าคุ้มมากถูกมากนะคะ ถ้าจะคำนวณเป็นไร่ก็จะตกไร่ละแค่ เจ็ดแสน บาทเอง ถูกจริงๆ รีบๆมาจองกันค่ะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยค่ะ โดยรวมของที่ดินทั้ง ห้าหก แปลงที่โอภาชมวันนี้นะคะ ก็ประมาณตามนี้เลยค่ะ ท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินทั้งหมดนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมมาดูที่ดินถูกๆกันล่ะ ลาไปก่อนค่ะ